ฟูจ๋าฟูจ๋านะครับฟูเจ๋าฟูเจ๋าโอเคเนาะ รับแสบครับ หนูอยากเอื้อน ทำยังไงก็ไม่เอื้อน ทำไงจึงจะเอื้อน กินเท่าไหร่ก็ไม่ยอมเอื้อน <laughs> ถ้ามันอ้วนแล้วก็อยากผอมอีกเอาเข้าไปมนุษย์ เมื่อไหร่เนาะมันจะพอดีทีหนึ่ง ความพอเพียงเพียงพอเอานะ อย่าสนตรงนั้นครับผม ความสูงเท่าไหร่พ่อแม่ให้มาอาหารการกินก็กินตามปกติ หิวกินง่วงนอนตามปกติร้อนอาบน้ำตามปกติ รักษาความสมดุลก็พอครับท่าน นะอย่าไปเลยอย่าอยากอ้วนเลยโอ้ยทำไมลุงถึงไม่อยากจะอ้วนวะ มันอึดอัดนะมันกินพื้นที่ ไปไหนเขาก็ไม่อยากจะให้ไปมันหนักรถหนักเรือโอเคไหม ไปเล็กๆนี่นะครับโอ้โห แต่แข็งแรงนะเราต้องการความแข็งแรงครับนะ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  เชื่อนะ เอาแบบ โตแบบสมสัดส่วนเช่นถ้าเป็นเพศแม่36 21 36โอ้โหเดินฉุยฉายหน้าด้วยทีนี้ แค่นี้ก็พอ โอเคไหม ต้องการความสมดุลของร่างกายโอเคไหมครับใช้คำนี้เป็นหลักพี่ นะ ยึดตัวนี้เป็นหลักฟังเสียงลุงดีหายใจยาวปืดกินเสียงลุงมันจะได้ปรับสมดุลได้ หวังว่า คงจะได้รับสิ่งที่ คุณหนู ฟูเจ้า ปรารถนานะครับ จบครับ Thank you very much ที่ใช้บริการลุงและคณะทำงานนะคะโอเคครับจบครับ โอเคจบ ง่ายจังนะครับลุง